อ่าเดี๋ยวมีเทคนิคในการฟาร์มเลเวล Dino ง่ายๆนะครับ ไปเราไปดูกัน ก่อนอื่นนะฮะไป จุดฟาร์ม Dino ฟาร์มเลเวล Dino นั่นก็คือ ถ้ำมังกรเองฮะ เรา warp ก่อนที่แรก อืม มาแล้ว จุดนี้เอง อ๋อเจอมังกรแล้วครับ ถ้ามีมังกรบินอยู่ใกล้ๆก็ เราจะเก็บนกเข้าก็ได้ถ้าไม่มีเราก็แค่เอานกไปบินล่อมานะครับ เรามาใกล้ๆเราแล้วก็ฆ่ามังกร แต่ก่อนที่จะฆ่ามังกรอ่ะ เราต้องการฟาร์มเวลสัตว์ตัวไหนต้องอัพเลือดกับ damage มาสูงๆก่อนนะ อย่างนี้อันนี้ผมเลือดประมาณสามหมื่นจะฟาร์มบอนโตตัวนี้ ก็ damage ประมาณพันห้า มาละมังกรมาละ แปดสิบห้า ผมก็จะกวาดหางเลยฮะ แดงยังขึ้นแดงยังโอ้โหไม่สนใจเราเลยมังกรเนี่ย สีสวยมาก สีมิ้นสีมิ้น ไม่เปิดศึกกับเราเราก็จะเปิดศึกกับคุณ อันนี้ไม่ใช่แค่บอนโต้นะครับสัตว์ทุกตัวนะสัตว์ทุกประเภทเอามาฟาร์มมังกรได้เลย ตาย แค่นี้ก็เวล up ละ ปล่อยให้มันเผาครับเลือดเราเยอะเรามีตัวเพิ่มเลือดด้วยตายละมังกรหนึ่งตัว เรามีหมูป่าเอาไว้ช่วยเพิ่มเลือดอยู่นะครับ โอ้โห อ่านกอาเจน ดูดิ ฟาร์มทีหนึ่งเลเวลขึ้นเยอะมาก ผมเน้นวิ่ง อันนี้เป็น map Effort มาเรื่อยๆ ตำแหน่งถ้ำมังกรก็หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับ อยู่ตรงนี้ข้างล่างเลยมุม มุมขวามือข้างล่างนะครับเป็นเมืองมังกรนะ รูปมังกรในแผนที่ เวลตันแล้ว ถ้าเป็น Official ก็ก็ฟาร์มลักษณะเดียวกันแต่ว่า เดี๋ยวก็อาจจะตันช้าหน่อยนะ โอ้ไวเบิร์นห้าสิบห้า ก็ถ้าเอาสัตว์ตัวไหนมาฟาร์มเลเวลก็อย่าลืมเอาหมูป่ามาด้วยนะครับ หมูป่านี่ให้อัพ อัพอาหารอย่างเดียวเลย อัพอาหารอัพเลือดหน่อยครับโจมตีนิดหน่อยนะครับแต่เน้นอาหารนะครับ อ่ะ มันจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือวิธีทำให้อาหารหมูป่าเต็มทันทีนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟ เซิร์ฟที่ลง mod อย่างนี้ เรามี teleport นะครับก็แค่ เรา teleport สัตว์เนี่ยกลับบ้าน โดยที่ตัวเรา ยังไม่ยังไม่ตามไปนะมันก็จะสามารถ ทำให้อาหารมันเพิ่มเต็มเต็มหลอดได้ มันลองดูกัน ปรับเป็น medium ตัวนี้อาหารหมดละหลอดอาหารหมูป่าเนี่ยหมด ถ้าตัวละครเราไปด้วยอ่ะมันจะไม่เต็มนะ ไปส่ง teleport ไปที่บ้านเลย ครับแล้วก็วิ่งออกจาก teleport อ่าไปละ แล้วเราก็ตามไปครับ อืม กลับมาละ ไหนไปเช็คดูสิ จะเห็นว่าหลอดอาหาร หลอดอาหารนี่คือเต็มเลยนะครับ ใช้ไปนิดนึง ใช้เพิ่มเลือด นอกจากนี้เรายังสามารถฟาร์ม สัตว์อื่นๆได้ด้วยอย่างนก แมกมาก็เป็นตัวที่ฟาร์มเร็วได้ดีนะครับเนี่ย แมกมาซอ ขึ้นละขึ้นมาละ พ่นมาเลย หนักเกิน ทำได้แค่พ่นไฟนะฮะไอตัวนี้ อัตราการพ่นช้าพ่นยังไงก็ไม่โดนเรา พ่นไปแล้ว เป็นตัวที่ที่ผมจะไม่ใช้ในการเอาไว้เอาไปโจมตีอะไรนะไอ แมกมาเนี่ยครับ ไก่ละไก่ละ ตายแล้ว อีกปันเดียวอีกปันเดียว โอ้ กัดกัดด้วย โอ้ได้ซัลเฟอร์ได้ เนื้อน่องมา จอดจอด ฆ่าตัวหนึ่งเวลอัพสามสิบเลย ขอน้ำหนักก่อน ไปปั่นมังกรต่อฮะ อ่าขอ damage นิดนึงฮะปั่นมังกร มังกรก็สัตว์ประเภทหนึ่งที่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเลเวลก่อนหนึ่งร้อยหกสิบสูงอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่มีระยะการโจมตี ช้า ก็ว่าได้ ขอปั่นหน่อยสิ มังกรไฟนี่ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยเลย นกเราเลือดยังไม่เยอะนะฮะ ขอปั่นแถวๆนี้ก่อน ตะกแตน ถ้าเลือดเรายังอัพไม่เยอะอย่าเพิ่งไปเล่นกับมังกรนะฮะ ไม่ต้องเลือดเต็มก่อน หมูป่าไม่ได้เอามาก็อย่างนี้ เดี๋ยวบินหาแมกมาแถวนี้นะครับ โซนฝั่งนี้ก็น่าจะมีแมกมาซออยู่ มาเลือดเต็มละ โอ้ยมังกรไฟอีกแล้ว ทีเล็ก เล็กก็หกสิบอ๋อข้างบนเป็นอะไรฮะ ข้างบนเป็นไฟห้าสิบห้า จะเล่นกับอะไรดี เล่นกับ อะไรวะอ่ะลอย มังกรไฟก็ได้ โอ้ เฮ้ยไม่โดน ปัน ปุ๊บ ปั่นติดตามตูด ต้องคอยหลบไปครับ ดีมีทีเล็กล่อ เฮ้ยมันตามเราละ ตามเราแล้ว เล่นนกป่านี้ต้องคอยดู stamina นะฮะ ติดบั๊กเหรอ stamina จะหมด เดี๋ยวล่อไปใส่ทีเล็กก่อน ตามเราวะ ตามไม่เลิกไม่หยุดไม่เลิกไม่เลิกไม่หย่อน ต้องหาที่ลงก่อนนะ stamina หมดไม่ได้ ต่อครับต่อ เดือดลดไปครึ่งละ ปีนตามก้นนะครับ นี่แหละ พยายามตามก้นโอ้มันกัดว่ะ มันกัดว่ะฮะหันจากพ่นมาเป็นกัดแล้วบอก แวบ โอ้โดนไฟโดนไฟ ขอปั่นก่อนอีกปั่นเดียวก็จบ อีกปั่นเดียวก็จบ ประชันหน้าไวกิ้ง โอ้เรียบร้อย ปั่นเอาเนื้อด้วยอ่ะ มาดูสิอัพไปกี่เวล เริ่มสว่างละปรับแกมมาเป็น สองจุดห้า แล้วกัน แปดครับ ยังไม่ตันนะ ปั่นทีเล็กต่อ เวลหกสิบ ไม่ได้กัดฉันหรอก นี่ เสียดายไม่เจอแบ็กมาแต่แบ็กมานี่คือ เวลจะขึ้นเร็วกว่านี้ แปดสิบห้าเลย สีสวย หามังกรมาอีก นู่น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  นี่ไฟ หกสิบห้า ถ้ำนี้มันเป็นมังกรไฟทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าแมปนี้เขาจะแยกกันมังกรไฟมังกร มังกรพิษ มังกรสายฟ้า แยกกันหมดเลย เราจะเล่นในตัวสิบห้าเนี่ย อืม โอ้สองเลยเหรอ สองก็สอง คือนักไวกิ้งครับ เอาไอ้สิบห้านี่ก่อนเลย ตัวเขียวนี่ก่อน ปึ๊บ ลวงไปหนึ่ง ลงไปหนึ่งแล้วครับ ครับ โอ้ เวลเท่าไหร่ไม่รู้เวลห้าสิบอืม เดี๋ยวต้องดูระยะปั่นด้วยครับ อย่าปั่นพร่ำเพรื่อ ไม่งั้น stamina จะหมด นี่ จัดไปสอง เดี๋ยวเดี๋ยวลงจอดก่อน ขึ้นมาหนึ่งเองเหรอ สอง แสดงว่าเวลใกล้ตันละ ไปลุยต่อ ร้อยห้าสิบห้า เอาลงไหมร้อยห้าสิบห้า มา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  ล่อออกมาจากพวกมันก่อน ชุบ เหินต่ำเหินต่ำไป เอาไปตามตูดมัน ของแรงนะแก พยายามเล่นหลังมันครับ ถ้าประชันหน้ามันก็อาจจะโดนกัดนะน่ะเห็นไหม พยายามเล่นหลังไว้ ไกลยังไกลยัง ไกลแล้วเราเนี่ยไกลละ เราไกลล่วงแล้ว ไม่ใช่มันอะ เหินฟ้า โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องหาตัวตัวตัวตั้งตัวตี หาตัวให้มันแบบ วิ่งไล่ล่าเราแทนนะครับนี่ ก็เติมสตีมินาเลือดก็ใกล้จะหมด อืม ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วอีกสองปั่นสามปั่น เลือดอาบตัวแล้ว ปั่นเดียวครับปั่นเดียว ปั่นเดียวโอ้ยมันเวลสูงหน่อยวะ เวลสูงหน่อย อ่ะเราก็เลือดอาบเหมือนกันแล้วเนี่ย ยี่สิบแปดเลย กลายเป็นนกโคตร speed วิ่งสองร้อยคือวิ่งทะลุจอเลย เจอทีเล็ก ไม่ลังเลยฮะ เห่าได้เห่าไปเห่าได้เห่าไปเลย เห่าได้เห่าไป ทีเล็กมันง่าย อย่าพยายามบินตกน้ำแล้วกันนะฮะ ตันนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวตันแล้วก็กลับฐานเรา ตัวนี้ถือ ตัวบะเฮ่ตัวบะเฮ่ โอเค ก็การอัพเวลสัตว์ก็มีประมาณนี้ครับ